ขึ้นมาใส่เสื้อผ้าเสร็จมานั่งแป้นแลนหน้าคลัง คืออะไร คืออะไร ฮะกินข้าวแล้วนี่ เนี่ยพาเพลินงับมือแม่จนบวมเลยเนี่ย เนี่ยเขียวบวมเลย ฮะวีรกรรมอีกแล้ว กินข้าวแล้วนี่ ทำอะไรอีก ไม่ต้องเอาแล้วขนมอ่ะ เมื่อวานกินข้าวไปเยอะ พาเพลินอยากกินขนมไหม อยากกินขนมพาเพลินเอาเป็ดตัวนี้มาให้แม่ หยิบเป็ดตัวนี้มา เนี่ย เอาเป็ดเนี่ย เอาพี่เป็ดตัวเนี้ย เนี่ย เนี่ย หยิบมาให้แม่ เร็ว คาบมา คาบพี่เป็ดมา ไม่ ไม่ใช่คาบแม่ คาบพี่เป็ดมา นี่ ไม่ เอาเป็ดมาให้แม่ นี่นี่นี่ อันไม่ได้ ไม่ได้ นี่ เอาหยิบหยิบขึ้นมาให้แม่ดิ หยิบเป็ดมา โอ๊ยเจ็บ หยิบเป็ดมา เมื่อเมื่อเย็นนี้ยังทำได้เลย เมื่อเย็นยังทำได้เลย เอาเป็ดมา เนี่ย ไปเอามาให้แม่ อ่ะไปเก็บมาให้แม่ เก็บมา เอามาก่อน ไปเอามาสิ เออ เอามาให้แม่ เอามา อ่ะ แล้วนั่งลง เก่งมาก นั่งลง นั่งลง <laughs> ขึ้นไปนั่งประจำตำแหน่งเลย อ่ะ รอ รอก่อน รอ เออ อืม พอไหม พออีกเปล่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เนี่ย ไปเอามาให้แม่ กำลังหัดให้น้องเอาตุ๊กตามาให้อยู่ค่ะ ดีๆ แล้วก็นั่งรอ นั่งลง สวัสดีค่ะสวยๆ โอ้โห เอารอ รอ รอก่อน รอก่อน ใจเย็นๆ รอนะ หนึ่ง อืม สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ โอเค พอแล้ว กรุบกริบ กรุบกริบ ไป เข้าที่ ไม่ต้องมอ แม่เตรียมตัวไปกินข้าวมั่ง โอเค เฮ้ย ระวังกระถางต้นไม้ มาเล่นไกลๆ เออ อย่าขี้เกียจลูกไปหยิบเอง เรียบร้อย ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแม่จะปิดไอ้นี่แล้วนะ ปิดพัดลมแล้วนะ แอร์เย็นแล้ว อืม ข้างนอกอากาศมันเย็นด้วย มองอะไร อ่ะ นี่ใส่เสื้อพี่แพนด้าได้อีกตัวหนึ่งละ แต่ว่าก็หลวมๆนิดนึง นี่ นี่ อืม สวัสดีสวยๆสิสวัสดีสวยๆหน่อย ดีๆมาลงมานั่งข้างล่างนี้นั่งดีๆอ่ะนั่งโอ๊ะดีๆอย่าอ่ะสวัสดีค่ะเก่งมากรอเดี๋ยวให้แล้วก็จะได้ไปนอนซะต้องขึ้นมาเหินขึ้นมาถึงบนนี้เลยนั่งรอข้างล่างก็ไม่ได้ อ่ะ ค่อยๆเคี้ยวด้วยสิพะเพลินอ่ะเคี้ยวด้วย เออเดี๋ยวก็ติดคอ ดีนะพี่เจียวเขาทำแบบนิ่มๆเอาแบบนิ่มๆมาให้อ่ะ อืม โอเคนะ พอใจแล้วนะไปกินน้ำป่ะไปกินน้ำแล้วได้เข้าที่นอนแม่ลงไปกินข้าวก่อน วันนี้นอนกันอยู่ทั้งในห้องทั้งวันเลย โอเค